สองคนค่ะสักทีสักที
สักที
สักทีหลายๆคนรอคอยค่ะ
สักทีสัก ใช่ครับก็รู้แหละครับว่าทุกคนรอคอยพวกเราก็รอคอยเหมือนกันเพราะว่ามันแบบ
คนรอคอย
มันเป็นปีเนาะมันใช้เวลาแบบทั้งตั้งแต่บวงสรวงตั้งแต่แบบ
ใช่
เวิร์กช็อปมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยคือมันเป็นปีจริงๆแล้วก็วันนี้จะได้ดู EP แรกพร้อมกันแล้ว
เฟิร์สล่ะคะ
ครับผมเอาเหมือนที่พี่เติ้ลบอกเลยครับผมก็เหมือนทุกคนนะผมก็รอคอยมาแบบว่า รวมก็ตั้งแต่เราเวิร์กช็อปจริงปีกว่าแล้วด้วยซ้ำใช่ที่เราแบบว่าตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อปมาจนถึงวันนี้ก็
อืม อืม ตื่นเต้นไหมนี่ตื่นเต้นไหมเนี่ย
เออตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เออ
เลย เออ อ่ะ
เดี๋ยวรอดูเต้นในซีรีส์
อ่า
อุ้ย spoil ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเคโอเคครับโทษครับ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
โอ้ยไม่เอาอันนี้ spoil
อ่ะจะได้เห็นการพัฒนา skill อะไรยังไงในซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะสำหรับคู่เรา
โอ้ skill ถ้าเป็นเรื่องของการแสดงก็จริงๆก็มันใช้ระยะเวลาถ่ายนานมากๆเราก็ได้แบบเรียนรู้ทุกในตลอดทุกๆคิวอะครับว่า คือบทมันค่อนข้างยากด้วยแล้วก็ซีนมันแต่ละซีนค่อนข้างยากด้วยมันก็เราก็เลยแบบเรียนรู้จากพี่ๆนักแสดงท่านอื่นเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่มีแค่พวกเราคือมีอาจารย์ที่เป็นนักแสดงจริงๆอาจารย์ที่สอนการแสดงก็เล่นด้วยเราก็แบบ
ใช่
เอาวิชามาแบบใช่ฝึกเรื่อยๆจนเราก็คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุด
เฟิร์สอะลูก
ครับของผมคือในตัวละครผมเองจะต้องพูดภาษาอีสานครับอย่างแรกเลยที่แบบว่าได้ เยอะเลยก็คือได้ฝึกแบบว่าสำเนียงอีสานแบบพวกคำศัพท์อะไรเงี้ยแบบก็ ช่วงนี้ก็แบบพอฟังออกบ้างจากตอนแรกคือเราแบบพูดอีสานไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแบบฟังไม่ออกเลย
ตอนนี้คล่อง
ตอนนี้พูดได้แล้ว
อาจจะไม่ถึงกับคล่องแต่ว่าก็พอฟังรู้เรื่องแบบ
อ่ะได้
ขอหนึ่ง
พอแบบพูดสำเนียงพอได้อยู่
ขอหนึ่งคำได้ไหมหนึ่งค
บอกรักอะไรอย่างงี้ก็ได้
ไอ้ว่าวอย่างดีครับ
ำนี่ว่าอย่าง
อืม
นี่
ว้าวบอกจักหน่อยได้ก็บอกจักหน่อย
นี่ จักหน่อยอะ
เออจากอาย
เออ
จักหน่อยเนี่ยว่าวเนี่ย
<laughs>
เขาบอกรักกันยังไงคะเขาบอกรักกันยังไง
บอกรักกันยังไงเนี่ยบอกรักเป็นภาษาอีสาน เอ้ยครับเนี่ย
เลยครับ
อื
เอาดังๆ
ม
เอ้ยครับอะไรอ่ะ
เลยครับ
อ่ะ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้พี่เติ้ลบอกให้ผมพูด
ไม่รู้ฮะผมไม่ได้พูด
ไม่เป็นไรให้ไปรอดูให้รอดูในซีรีส์เออ
ครับผม
ครับผม
เออเออ
ค่ะ
เลิกอ่ะ
เห็นเฟิร์สแบบพูดบ่อยๆถึงแบบซีนรถบัสเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เออมันเป็นยังไงมันแบบมันน่าตื่นตาตึงใจยังไง
คือมันเป็นซีนที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากคือเราใช้เวลาถ่ายทำซีนนั้นประมาณ2 วัน แต่ว่าแบบมันโอ้ยมันพูดได้ถึงไหนผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่า
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันใกล้จะได้ดูละทุกคนใกล้จะได้ดูละ
ใช่ซีนรถบัสเนี่ย
โอ้มันดีมากเลยนะลูกเนาะเดี๋ยวไปรอดูในซีรีส์
ใช่เป็น
มันตึงใจหรือมันฝังใจลูก
มันเป็นซีนที่แบบว่ามันน่าดูครับสำหรับผมแบบว่ามัน
มาอลังใช่ไหม
ใช่มันเลิศเลยแหละ
เออ
เออ
ครับ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เลิศเลยล่ะ
ถูกต้อง
เลิศเลยแหละ
เออเออ
ครับผม
อ่ะคราวนี้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงแบบอยากให้แฟนๆเห็นอะไรในซีรีส์เรื่องนี้บ้าง spoil ไปต้องหน่อยก็ได้ลูก
เออ
อยากให้แฟนๆเห็นอะไรฮะ
ในมุมของเราก็ได้นะคะ
ในมุมของเรานะ
ในมุมของเราเหรอครับ
ชานิจิตนา
โอ้ยจริงๆอยากให้ดูทุกทุกอย่างเลยที่แบบว่าพวกเราแบบถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ดูครับว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมทางภาคอีสานอะไรอย่างนี้หรือแบบว่าแต่ละตัวละครมันก็มีแบบมีปมมีอะไรเหมือนแบบแตกต่างกันออกไปก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบดูแบบทุกอย่างเลยที่เราแบบตั้งใจจะ
ครับ
สื่อออกมาให้ทุกคน
อืม ครับซึ่งตัวซีรีส์เรื่องเนี้ยสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าแต่ละตอนนะคือมันสมมติดูจบ EP 1มันจะต้องแบบอยากดู
ค่ะ
EP 2แล้วพอจบ EP 2มันจะอยากดู EP 3คือในทุกทุกทุก EP อะครับมันจะมี story ที่ต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆจนจบเลยก็อยากแบบฝากคนดูจริงๆครับผม
ฝากหน่อยฝากซีรีส์หน่อยดู ที่ไหนอะไรยังไง
ได้ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดด้วยครับผม on air EP 1 เต็มๆเลยวันที่ 9 สิงหาคมนี้ครับผมเวลา 3 ทุ่มครึ่งที่ช่องวัน 31 ครับผมแล้วก็สามารถดูแบบว่า uncut ได้ที่ไอชีเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยล่าสุดวันเกิดเอ๊ย
อ่
อ๋อวันเกิดผม
ยังไงยังไงมีของขวัญอะไรพิเศษบ้างนะ
า โอ้ยจริงๆตั้งแต่วันเกิดน้องมาเนี่ยเติ้ลก็ยัง ไม่เพิ่งมาเจอน้องวันนี้เพราะว่า ทำงานด้วยคือก่อนวันเนี้ยก็คือเป็นวันเป็น2-3วันที่เราแบบทำงานกันหนักทุกวันเลยใช่แบบ
ใช่
สะผัดกันทำงานพอคนนี้ทำแบบเรื่องนี้อีกคนก็ทำอันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาคือผมก็คิดไปแล้วแหละว่าจะพาน้องไปไหนอะไรยังไงใช่ใช่ครับ
เป็นปีที่เท่าไหร่คะที่อยู่ด้วยกันปี
ปีที่สอง
ที่สอง
ปีที่สองครับปีที่สองแต่ปีนี้ยังไม่ได้ให้ของขวัญอะไร
อ๋อแล้วอยากได้อะไรไหมคะเฟิร์ส
ใช่
อยากได้เงินครับ
<laughs>
เอาเล่นไหม จริงๆแค่แบบพี่เติ้ลพาไปกินข้าวก็ happy แล้วครับแต่ว่าไม่ต้องมีของขวัญอะไรกัน
แล้วพาไปกินหรือยังคะ
ยังเลยครับเนี่ยเหมือนที่พี่เติ้ลบอกแบบเหมือนเราแบบติดงานกันแบบพอพี่เติ้ลว่างผมไม่ว่างเงี้ยครับก็เลยแบบยากนิดนึงครับ
อืม
พอตั้งแต่หลังวันเกิด
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
พวกเราก็เลยไป
อ่าพี่เติ้ล
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you อยากกิน
อ๋อเปาะจุดเดียวเหรอ
Happy birthday Happy birthday Happy
จากนี้
Happy birthday to you โอ้ย
birthday to you
ขอบคุณครับ
แต่ว่า ต้องขอพรให้พวกพี่ได้ยินทั้งหมด
อ่า
อ่ะ
ได้ครับ ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุข
เฮ้ย
ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
อืม
ขอให้ตัวเองสิ
ขอให้ตัวเองก่อนขอให้ตัวเองด้วย
ขอให้ตัวเอง
ปังปัง
ขอให้ตัวเองปังๆดังๆ
เออเข็มจีรา
ขอให้ซีรีส์เขมจิราต้องรอดแบบว่า
เออ
ดังเปี้ยงไป
เปี้ยง
เออ
เลย ใช่ครับ ขอให้แบบว่าตัวละครในเขมจิราทุกคนเป็นแบบว่าที่รักของทุกคนเลย
โอเคจะดับแล้วพี่จุดต่อ
เออเออ
เอยโอเคครับผม ครับผม
อ่ะอวยพรหน่อยสิคะ
อวยพรหน่อยสิคะ
ให้ไว้พร
พี่เติ้ล
พี่เติ้ล
ก่อนเดี๋ยวผมเป่า
อ๋อ ก็ขอให้น้องแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างที่น้องแบบอยากทำเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องร้องแล้วก็คือเราอยู่กับน้องมาตลอดเรารู้ว่าน้องก็แบบ คือสู้จริงๆกับแบบเฮ้ยพูดแล้วมันจะร้องคือแบบคือก็นั่นแหละรักนะแบบเออจะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ด้วยไปเรื่อยๆครับผมอ่ะเป่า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 
เออ
อ่า
นี่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณครับ
อืม
ค่ะ insert ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะพี่เติ้ลฝากพี่ไว้ก่อนคร
โอ้ยขอบคุณครับ ฝากก่อนนะครัั
บ
บ
ก็ฝากถ่ายรูปหน่อยนะ
ครับ
หนึ่งสอง
อ่ะ insert นะคะ อ่ะสองคนตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
มือถือพี่ลูกครับผมหนึ่งสองสามอ่ะพี่กดผิดเอาใหม่ลูก ครับผมหนึ่งสองสามครับ อีกทีนะลูกนะเอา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 ครับผมหนึ่งสองสามครับโอเค
โอ้ โอ้โอ้ อ่ะลูกก็แม่ก่อนนะลูกนะหนึ่งสองสาม โอเค
ข้างบนข้างบนนู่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 น
อ๋อครับ
นู่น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 
อ่ะทุกคนน้องต้องไป
หมุนค่ะหมุนค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้
อ่าอ่าอ่า